สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิพาอ้ายพี่น้องนุ่งพี่น้องทุกคนมาเฮ็ด นึ่งปลาข่อใส่กะหล่ำนะครับ กะเป็นแบบวิถีบ้านๆของเรา กะมีการ อยากกินจั่งซี้มาแต่โดนแล้วนะครับ แต่พ่อแต่แม่ นี่กะกำลังซอยกะหล่ำนะครับ กะหั่นกะหล่ำเป็นตอนพอประมาณที่สิเข้าเตาซึงเราได้นะ บัดทีนี้ กะทำการหั่น ทำการเตรียมของ ตอนนี้ผมจะเตรียมตะไคร้นะครับ การนึ่งมันต้องมีตะไคร้กระเทียมมาตำเป็นเครื่องเคียง เป็นเครื่องปรุงมันครับ เป็นเครื่องปรุงที่เราสิหมักใส่ปลาเรานั่น บัดทีนี้ ก็ทำการตำ ทำการ เบิ่งปลาข่อเราครับ มีตัวไซส์กำลังพอดีครับ บ่ใหญ่บ่น้อยกำลังดี นี่เราก็ตำเครื่องลงไป ใส่พริกใส่กระเทียมใส่ตะไคร้นิดๆหน่อยๆบ่ต้องหลาย แต่ว่าคันผู้ใดมักหลายมักหอมแรงก็ใส่หลายครับ จะได้แบบว่า ปลาเราจะได้หอมๆเวลานึ่งนะครับเด้อ เสร็จแล้วเราก็เตรียมปลาครับ เตรียมปลาลงมา ก็แผ่ออกมาจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องล้างดีๆอันนี้ผมโรยผงชูรสนะครับ แล้วก็ตามด้วยรสดี ส่วนเกลือผมใส่น้อยเดียวครับกลัวมันเค็มนะครับย้านมันเค็มหลายก็ใส่ประมาณนี้ครับแต่ว่าก็นัวแท้ๆล่ะเรื่องนี้ เราก็ตักพวกสิ่งของที่เราตำไว้นะครับพวกกระเทียม พริกแล้วก็ตะไคร้ที่เราตำใส่กันไว้เอามาหมักใส่ปลานะครับ เสร็จแล้วเราก็เตรียมปลาขึ้นซึงได้เลยตั้งหม้อให้เดือดเอาผักลงก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยปลาของเรา นะครับตามด้วยปลาของเรา แล้วก็ตบท้ายด้วยการเอาผักโปะหน้าปลาอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องนี่คือเฮ็ดให้มันกลิ่นหอมมันสิบ่ออกจากตัวปลาเด้อครับ โปะไว้จั่งซี้ปุ๊บเราก็ปิดซึงไว้ ต่อไปเรามาตำ น้ำจิ้มมันครับก็คือแจ่วมันนั่นแหละผมเฮ็ดเป็นแจ่วบักกอกสด โดยครับ พริกแห้งกระเทียมลงไปบักกอกใส่จักประมาณ3-4หน่วยแล้วแต่ความมักความชอบของแต่ละคนนะครับบ่ได้บังคับกัน ผมสิใส่ประมาณ3หน่วย4หน่วยแหละครับเพราะว่าผมเป็นคนมักบักกอกสด เวลากินแจ่วบักกอกสดนี่มันกับปลาเนี่ยมันเข้ากันดีดีครับ แล้วเราก็ตำไปเรื่อยๆเอาจนเราพอใจแล้วนะครับเหยาะน้ำปลาร้านี่ใส่น้ำปลาแดกลงไปน้ำปลานิดหน่อย แค่นี้เองครับ แค่นี้เองแล้วก็ตักขึ้นมาเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่แต่ว่า พู้นแหละบัดทีนี้ต่อไปเราก็เตรียม ที่เราสิกินกับนึ่งปลาก็คือตำบักกอครับ ผมสิยำ ตำบักกอผมสิเป็นตำใส่กับสะใบายนางนะครับ เพราะว่าปกติแต่ก่อนมันบ่ได้เฮ็ดจั่งซี้ก็ตำใส่พวกบักหอยตำใส่หอยเชอรี่จั่งซี้ก็ได้แต่ว่ามื้อนี้อยากกินตำสะใบายนาง คู่กับนึ่งปลาครับผม ก็ เราก็ตำแบบ ปกติเราเลยครับเสร็จแล้วเราก็มาเบิ่งปลาเรา โอ้พอปลาสุกแล้วก็อย่าลืมถ้าผู้ใดมักกินเห็ดเอาเห็ดลงไปนำนึ่งปลาให้ใกล้ๆสุกก่อนค่อยเอาเห็ดลงมาเห็ดเราสิเละครับ นี่ เราก็เบิ่งคันมันสุกแล้วเราก็พีเบิ่งตัวปลาถ้ายังมาจิ้มเบิ่งเนื้อมันว่าเปื่อยไป ถ้าเปื่อยแล้วอิหยังแล้วก็เตรียม ตักขึ้นโต๊ะได้เลยครับนี่โอ้ยหอมหลายสิบอกให้พี่น้อง ก็ขั้นตอนต่อไปผมก็สิมาลวกสะใบายนางครับ การลวกสะใบายนางนี่เราบ่ต้องลวกโดนนะครับ สัก 10-20 วิก็ได้ ลวกพอให้มันสะดุ้งนะครับ ถ้าเราลวกโดนไปมันหด หดแล้วมันบ่แซ่บครับ แต่ว่าคันผู้ใดมักสุกๆก็ลวกโดนๆก็ได้ บ่ว่ากัน ตามความมักของไผของมันเนาะ บ่ว่า บ่บังคับกัน สิมาตำนี่ นี่แหละครับ สูตรตำบักกอก็บ่มีหยังหลาย ก็คือปกติเลยครับ คือจั่งเห็นเลยครับ บ่ได้ฟิกซ์มีสูตรมีหยัง คือตำแบบผู้ใดมักเผ็ดมักเค็มมักหยังก็ตามที่ต้องการเลยครับ นี่ผมก็เริ่มตำมะละกอนะครับ ตำบักหุ่งเรานี่แหละ รายการที่เฮ็ดมาในมื้อนี้สิมีนึ่งปลาข่อ แล้วก็ตำบักกอ แล้วก็ผมสิตบท้ายด้วยทอดไข่มาหนึ่งเมนูครับ เมนูแถมนะครับเนาะ ก็เบิ่งไปเบิ่งมาก็คิดฮอดสมัยเก่าๆแต่กี้ที่พ่อที่แม่พาเฮ็ดกิน โอ้ย จั่งซี้แซ่บหลายครับ แซ่บแซ่บ ผู้ใดยังมีเพิ่นอยู่ก็มีโอกาสเฮ็ดก็เฮ็ดให้เพิ่นกินเด้อ สำหรับผม คันมีโอกาสมื้อใดผมจัดการรายการแบบจั่งซี้ อาหารอร่อยๆจั่งซี้ให้พ่อกับแม่กินตลอดครับ นี่ ลองเบิ่งความแซ่บของมันครับ นี่ พอแต่นึ่งปลาเข้ามาแล้ววางลงโต๊ะจั่งซี้เป็นตากินคือหยังอะพี่น้อง น้ำลายแตกเลย นึ่งปลาร้อนๆใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มกับแจ่วบักกอกสุด คำใหญ่ๆนี่ โอ้ย น้ำลายแตกเลยครับ นี่ แซ่บ นี่โดนๆสิได้กินนี่มีความสุขหลายหลายครับ นี่เด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดกินก็ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จบไปด้วยแค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ โอ้ย แซ่บหลาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ